แตงสาลี 1 2 3เรื่องการแต่งตั้งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของการพิจารณาร่วมกันนะพิจารณาถึงความเหมาะสมแล้วก็ความเห็นชอบร่วมกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงไม่ต้องตอบอ่ะ นะมันมีหลายอย่างซึ่ง การแต่งตั้งเนี่ยใช้ทั้งอาวุโสด้วยทั้ง ความเหมาะสมด้วยนะเพราะฉะนั้นเข้าเกณฑ์ก็ตั้งได้ และข้อสำคัญผมไม่ตั้งยากผมก็เป็น เข้าใจแล้วเมื่อกี้ก็พูดกับรองเลยเรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะท่านก็ happy ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นั่นเป็นยังไง ทำไมรังเกียจทหารกันนักหนา ก็คนใดเขาก็ขึ้นเนี่ยก็ขึ้นรองขึ้นบางคนไง ก็เขาก็ทำงานดีหรือเปล่าล่ะ เขาต้องทำต่อไหมล่ะ เรามองในแง่ตรงนี้สินะสถานการณ์เป็นอย่างนี้อยู่เรื่องโควิดเรื่องอะไรด้วยความเหมาะสม เรื่องที่สองการแต่งตั้งผบ.ตำรวจท่านใหม่หลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งก็เป็นหลักเกณฑ์ของกตร.อยู่แล้วของซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติมาซึ่งก็ได้พิจารณาว่าในระดับรองนะซึ่งสามารถจะพิจารณาได้ทุกคนนั่นแหละเข้าเกณฑ์กันทุกคนนะที่สามารถจะได้ทั้งนี้ต้องไปพิจารณา ความชอบร่วมกันความเหมาะสมด้วยกับสถานการณ์ด้วยนะครับผลงานการปฏิบัติในช่วงที่ผ่านมา เรื่องที่สามเรื่องของการเตรียมการชุมนุมสนับสนุนรัฐบาล ผมก็ไปห้ามใครไม่ได้เหมือนกันตอนนี้นะเพราะว่า ก็ต้องดูว่าใครเป็นฝ่ายทำผิดกฎหมายบ้างล่ะใช่ไหมถ้าผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินการ เว้นแต่คนที่ดื้อต่อกฎหมายก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็ ขอให้ ไตร่ตรองแล้วก็ คิดพิจารณาดูว่าเราจะทำให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือไม่ มันมีผลกระทบไปทั้งสิ้นนะด้วยคนเพียงไม่กี่คนนะซึ่งเป็น อาจจะอยู่เบื้องหลังหรือไม่อยู่เบื้องหลังก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมแต่ก็ไปว่ากันด้วยหลักฐานนะครับ แล้ววันนี้ก็ถ้าเรา ยังทำกันอย่างเช่นนี้ต่อไปทุกคนไม่รักษากฎหมายแล้วมันจะอยู่กันยังไงผมก็เป็นห่วงตรงนั้นเท่านั้นนะ เรื่องการเสียชีวิตของผู้กักตัวใน state quarantine อันนี้ก็เราก็ดูแลอย่างเต็มที่นะเราก็รู้แล้วว่ามาจากประเทศไหนก็ตามนะคราวนี้ก็พฤติกรรมที่ก่อนหน้านั้นมันก็มีอยู่ใช่ไหม วันนี้ก็ให้เขาไปสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลต่างให้มันเรียบร้อยระมัดระวังอย่างที่สุดนะครับเพราะว่าในคืนก่อนหน้าเขามี ออกมาจากห้องมาเดินอะไรของเขาอะนะอาจจะคิดมากอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ไม่ได้ละเว้นนะติดตามอยู่ เรื่องใบสั่งนักการเมืองไอ้นี่ก็ ยุ่งกันมาตลอดนะเรื่องซื้อเรือดำน้ำ ที่ผมจะไม่ไปเกี่ยวข้อง ในตรงนี้มันก็ไม่ใช่ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เคยกราบเรียนไปแล้วว่ามันอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมาธิการใช่ไหมซึ่งก็ทราบว่าผมไม่ได้ไปสั่งไม่มีใครสั่งผมสั่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเห็นว่าจะไปพิจารณากันในวันจันทร์หน้าใช่ไหม ก็ พรุ่งนี้ไม่ใช่วันจันทร์นะ
ชี้แจงแล้ววันจันทร์
ก็วันจันทร์โหวตก็ไปรอดูกันอีกทีแล้วกันรัฐบาลผมรัฐมนตรีกลาโหมก็เตรียมที่จะแก้ไขปัญหา นะก็ขอให้มันเป็นทีละขั้นทีละตอนแล้วกันได้ไหมเพราะการทำงานมันเป็นขั้นตอนของมันอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ผมก็พูดไปแล้วแล้วผมไม่ได้เคยบอกว่าต้องไปพาดหัวข่าวผมต้องซื้อผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นผมพูดถึงเหตุผลความจำเป็น นะ แล้วเรื่องที่มาของแหล่งที่มาของงบประมาณ ใช่ไหม แล้วถ้าซื้อไม่ได้หรือซื้อไม่ได้นี้เราก็ต้องเจรจากับทางจีนอย่างไรผมก็เตรียมแผนงานของผมไว้อย่างนี้ นะทั้งนี้เพื่อ เพราะว่ามันเป็นการอนุมัติมาล่วงหน้าแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของระดับที่2ระดับที่3ใช่ไหม คราวนี้ก็อย่างที่ความจำเป็นนะเพราะว่าการต่อเรือไม่ใช่ใช้เวลาสั้นๆใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างไว้ แล้วก็อะไรที่มันคุยกันไว้อะไรที่มันจะพอผ่อนยืดระยะบ้านได้บ้างมั้งไหมอะไรทำนองนี้นะก็ต้องคุยกันนะมันหลายส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ได้ทำงานคนเดียว นะเพราะนั้นทั้งหมดก็ รับผิดชอบด้วยกันอยู่แล้วนะแต่นะผมเป็นรัฐบาลผมเป็นรัฐมนตรีผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยนะ ก็ขอแต่เพียงความเข้าใจ นะไม่อยากให้เป็นประเด็นที่มันขัดแย้งกันอีกขัดแย้งกันในทุกเรื่องมันก็ไปไม่ได้หมดอะทุกอย่างอะ เรื่องงบประมาณในการดูแลเรื่องโควิดต่างๆผมก็เตรียมไว้ทุกอย่างไว้เพียงพอแล้วในขณะนี้ในส่วนของวัคซีนในส่วนของการป้องกันการแพร่ระบาดระยะที่2งบประมาณของสธ.ที่ตั้งไว้ก็ยังอยู่ตรงโน้นนะแล้วงบประมาณปี63 64เราก็เตรียมเผื่อไว้อยู่แล้ว วันนี้ผมอยากให้ความสำคัญในเรื่องของการฟื้นฟูแผนงานฟื้นฟูที่ลงไป ก็จะเน้นในเรื่องของการจ้างงานใช่ไหมจ้างงานเพิ่มมีการจ้างงานร่วมกันกับภาคเอกชนด้วยรัฐบาลจะเป็นต้องสนับสนุนด้วยอะไรหรือเปล่าลงไปก็เราพิจารณาเข้าครม.ในเร็ววันนี้นะครับในสัปดาห์หน้านะถ้าทันนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันในส่วนแรกก็คือนักศึกษาที่ตกงานนักศึกษาที่กำลังจะจบอะไรทำนองนี้นะ ก็จะมีการจ้างงานจำนวนมากเพิ่มขึ้นระยะเวลาหนึ่งนะเพื่อให้สามารถจะเรียกว่าต่อลมหายใจนะ ในเรื่องของ งบในเรื่องของซอฟต์โลต่างๆก็ไปแก้ ในบางส่วนแต่ยังไงก็ตามมันต้องใช้เงินจำนวนมากใช่ไหม ถึงแม้ว่าเราจะให้มีการเข้าถึงวงเงินที่นอกจากผู้เคยทำธุรกรรมไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็ต้องมาคัดแยกดูเหมือนกัน ว่า SME หรือว่ากิจการใดๆต่างๆที่มันมีความพร้อม หรือมันมีโอกาสที่จะฟื้นฟูได้ใช่ไหม ถ้าบางอันมันไม่ไหวจริงๆมันก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่ารัฐบาลก็จำเป็นต้องหาเม็ดเงินจำนวนมากเพื่อไปค้ำประกันให้กับธนาคารเขาเพราะเงินธนาคารออกมามันก็เงินพวกเราทั้งนั้นแหละอยู่ในธนาคารนั่นแหละ ผู้ถือหุ้นจำนวนมากมากมายไม่ใช่เงินรัฐบาลโดยตรงใช่ไหมเข้าใจตรงนี้นะครับ เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลต่างแต่ละพรรคก็ต่างคนต่างทำแยกกันไป ในทำนองนี้ใช่ไหมก็ตามแล้วแต่ท่านนะ แล้วจะแก้ไงก็แก้มาแต่อย่าลืมว่าขั้นตอนทางกฎหมายเขาว่าไงก็ไปดูตามรัฐธรรมนูญนะ ยังไงถ้ายังไม่มีรัฐธรรมนูญใหม่มันก็ใช้รัฐธรรมนูญเก่าแหละก็ไปดูแล้วกันมันจะแก้ได้ยังไง ถ้ามันแก้ผิดวิธีมันก็พูดไม่เลิกอ่ะมันก็แก้อยู่อย่างเงี้ยแก้จนกว่าจะ ใครได้ประโยชน์อะมั้งผมว่า นะวันนี้ก็ต้องดูว่าที่เขาแก้มันเพราะอะไรเขากันอะไรไว้หรือเปล่า นะไม่ได้ทำเพื่อผมหรอกก็พูดไปกันมาเรื่อยเปื่อย นะว่าทำเพื่อผมเพื่อผม นะ จริงๆก็บอกแล้วว่าที่ผมอยู่ทุกวันนี่คือความรับผิดชอบของผมเท่านั้นนะจนกว่าที่ผมจะไม่ได้อยู่ นะ
อย่างนี้นายกเสนอแก้อำนาจสวเพื่อ
ผมจะเสนอไปทำไมได้ยังไงล่ะ
รัฐบาลแก้
ก็เป็นเรื่องของพรรคประชารัฐก็สิ พรรคร่วมรัฐบาลเขาเสนอถ้าเขาแยกกันไปก็ไปชนกันข้างบน แล้วมันในสภาก็ไปเจอกันก็ไปตกแถลงกันแล้วไปลงประชามติกันก็ว่าไอ้ไปลงมติกันมั้ง นี่ต้องไปดูที่ว่าประชามติจะทำยังไงต้องทำหรือเปล่าใช้เวลาท่านจะไปล้มทั้งหมดมันไม่ได้หรอกเพราะนี่ก็คือกลไกของรัฐธรรมนูญเขาเป็นอยู่เข้าใจไหม
สวยังมีความจำเป็นอยู่ไหมครับท่านจากสถานการณ์ในวันนี้
อ๋อแล้วจะไม่มีสวอ่ะ
มีสวแต่อำนาจเพราะว่านายกเสียงในสสในสภาก็น่าจะพอสมัยหน้า
แล้วสวไม่ควรมีในประเทศไทย
มีแต่
อ่ะ
มีได้แต่เรื่องอำนาจเรื่องการเลือกนายก
อำนาจ อำนาจเลือกนายก
ก็เอาเขาก็ไปหารือกันตรงนั้นเดี๋ยวเขาหารือกันจนได้นั่นแหละ ไม่มีใครเขาอยากจะ โดนว่าโดนตำหนิทุกวันนะทุกคนก็ตั้งใจทำงานมาแล้วบ้านเมืองมันมีความสงบสุขไว้แล้วไปดูตรงนั้นสิ แล้วที่ผ่านมันเคยมีสวอีกประเภทหนึ่งแล้วเป็นยังไงลองเปรียบเทียบกันดูสิ อย่ามามองประเด็นเดียวว่าเขาสนับสนุนให้ผมเป็นนายกประเด็นอื่นๆก็มีเยอะแยะปัญหาก็เกิดขึ้นมามากมายหลายประการนะครับ โอเคนะขอบคุณจากทุกคน
นะคะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
ห่วงจริ ไม่ได้แจ้ง